สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ผู้ความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุนกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญหรือครับ หรือว่า Nine of Pentacles จะเห็นไหมครับของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเริ่มกลับมาแบบผ่านพ้นความเหน็ดเหนื่อย ผ่านพ้นความแบบ ความมืดบอดจากสิ่งที่เขาเคยอยู่แบบปลอดความรักความปลอดภัยของเขาเขาเชื่อมาแบบนั้น ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็คือเก้าเหรียญเริ่มมองเห็นแสงสว่าง เริ่มมองเห็นอนาคตตัวเอง เริ่มสร้างอนาคตให้กับชีวิตของตัวเราเองแล้วนะครับก็เลยทำนายว่าดวงชะตาช่วงนี้หมายความว่าการมั่งมีสีสุข การมีชะตาชีวิตที่เริ่มมองเห็นแสงสว่าง เริ่มมองเห็นอนาคต เริ่มกลับมามองถึงอนาคตเพื่อตัวเราเอง สร้างอนาคตให้กับตัวเราเองแล้ว จากสิ่งที่เคยเป็นไพ่สิบ ใบไม้เท้าเห็นไหม ใบบ้านด้วยกันเป็นบ้านทุกอย่างมาด้วยกันสร้างครอบครัวมาด้วยกัน ตอนนี้เหมือนกับเราต้องเดินออกจากบ้านที่มันมืดบอดอะมองไม่เห็นทางเป็นครอบครัว มองไม่เห็นความรัก มองไม่เห็นทางที่จะสร้างสิ่งเหล่านั้น ก็ต้องออกมาสร้างชีวิตตัวเองใหม่ ก็ต้องออกมาเพื่อความสุขความสบายใจสิ่งดีๆให้กับตัวเราเอง ฉะนั้นดวงชะตาของไพ่เก้าเหรียญคือเปรียบเสมือนกับดวงชะตาที่มีสง่าราศี มีเงินมีทองนะครับ มีชีวิตที่มั่งมีสีสุขมากขึ้น โดดเด่นเรื่องอะไร Nine of Pentacles โดดเด่นเรื่องการเงิน โชคลาภ พลังงานดีๆ การร่ำรวยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผู้หญิงคนหนึ่งโสดและสวยและรวยมากก็เป็นไปได้เช่นกันนะ ฉะนั้นดวงชะตาอาจจะเป็นเรื่องของการที่เริ่มมีชีวิตที่แบบสุขกายสบายใจ เริ่มมองเห็นเงินทองไหลมาเทมา การสร้างชีวิต การสร้างอนาคต ประมาณนี้ก็ได้เช่นกันครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ เป็นไพ่ของการอวยพรหรือว่า The Judgment การขอพรนะครับ ซึ่ง The Judgment หมายความว่าสิ่งที่คุณพยายามจะพูดหรือพยายามบอกมาตลอดเนี่ย มันคือการที่อยากจะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจหรือพยายามแบบตกลงกันคุยกันให้เข้าใจคุยกันให้เคลียร์กับสิ่งที่แบบเป็นปัญหา ซึ่ง The Judgment หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าความเป็นความตายนะครับ การขอพรของชาวราศีเมถุนในวันที่หนึ่ง สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ย เหมือนคุณได้รับสิ่งที่ เคลียร์ปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานา เริ่มเคลียร์ เริ่มเข้าใจ เริ่มเหมือนกับได้รับพรต่างๆนานาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำทำนาย คำอวยพรที่เกิดขึ้นแก่คุณ กับสิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าว กับสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งใจเอาไว้ ฉะนั้นไพ่ The Judgment กับไพ่เก้าเหรียญทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้รับพร ได้รับเงินทอง โชคลาภ ลาภลอยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการ เขาเรียกว่าอะไรอะ The Judgment นะครับ การที่เหมือนกับ พูดคุยติดต่อสื่อสารนะครับ การที่เหมือนกับพูดอะไรก็เป็นเหมือนกับสาริกาลิ้นทองก็เป็นไปได้เช่นกัน ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าความรักสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย คนโสดหรือคนที่มีความรักที่มีปัญหาเนี่ย ช่วงนี้มีการกลับมา The Judgment พูดคุยปรับความเข้าใจกลับมาสื่อสาร กลับมารับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกัน กลับมารู้สึกถึง The Judgment คือเริ่มพูดคุยเริ่มปรับแก้เริ่มรู้แล้วว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา เขาเริ่มรับฟังคุณมากขึ้น เขาเริ่มรู้สึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณเคยช่วยเหลือเคยให้สิ่งดีกับเขา เคยมอบความรักให้กับเขานั่นเองครับ ก็เลยมีพลังงานของไพ่ The Judgment คือการกลับมาติดต่อกลับมาแบบ เขาเรียกอะไรสื่อสารผ่านทางจิตนะครับ สื่อสารผ่านทางความรู้สึกนะครับ และไพ่ The Sun คือการเปรียบเสมือนกับ หยิบยื่นการขอโทษการขออภัยการขอคืนดีการกลับมาแก้ไขกัน ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเนี่ย The Sun สำหรับคนรักนะครับ ช่วงนี้เขากลับมาหยิบยื่นอาหารการกิน กลับมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ กลับมารู้สึกถึงการที่ความเป็นอยู่ห่วงใย กลับมาเข้าใจความรัก ความเข้าใจความรู้สึกที่ช่วยเหลือดูแลสิ่งที่ดีๆที่หยิบยื่นให้แก่กันมา ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้มีการกลับมาขอคืนดี กลับมาขอโทษ กลับมาให้อภัยกัน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีเมถุนท่านคุณอยู่ที่คุณแล้วว่า คุณอยากจะจัดเมนและ พูดคุยกับเขาไหมยังจะปรับความเข้าใจกันไหมยังอยากจะให้อภัยให้โอกาสกันอยู่หรือเปล่า หรือไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าเราหลุดพ้นจากความเจ็บความตายความเสียใจ เรามองเห็นอนาคตเราไม่ต้องกลับไปอยู่กับบ้านที่มันไม่ดีมีไม่มีความสุข ไม่ต้องกลับไปอยู่ในความมืดบอด ไม่ต้องกลับไปอยู่ในความรู้สึกที่ถูกขังเอาไว้ด้วยความทุกข์ทรมานหรือความเสียใจอยู่คนเดียวแล้วอะ ผมเลยทำนายว่าพลังงานของชาวราศีเมถุนช่วงนี้คือการเปิดดวงชะตาที่อบอุ่น การมองเห็นความรู้สึกที่มันความสบายใจ ชีวิตของคุณดีขึ้นชีวิตของคุณสุขสบายมากขึ้น ช่วงนี้เป็นแบบนั้นหรือใครหลายคนที่มีปัญหาอยู่ คุณจะเจอสิ่งที่มันเป็นที่ของคุณ คุณจะพบเจอความสุขกายสบายใจและผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ก็เลยทำนายพลังงานช่วงนี้หมายความว่าการติดต่อสื่อสารหรือมีความรักการช่วยเหลือเมตตาจากคนรอบข้างพลังงานดีๆ ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรม ปล่อยให้มันไปตามโชคชะตา เพราะสิ่งเหล่านั้นจะส่งผลที่ทำให้คุณได้พบเจอความรักและแสงสว่างในที่ของคุณ พบเจอแสงสว่างในที่ของเรา ไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของพลังงานของสี่ดาบนะครับหรือว่า Four of Swords เข้ามาครับจะเห็นภาพของจดหมายต่างๆนานาที่มาไว้กับคุณเต็มหมดเลย ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ยเหมือนกับเวลาคุณรักเขาอ่ะเขามักจะไม่เห็นคุณค่าคุณแต่พอคุณเริ่มรักตัวเองเห็นไหมหันมาให้ดอกไม้ตัวเองหันมาให้ความรักตัวเอง หันมาอยู่ในที่ของเรา อย่างมีความสุขอย่างกายสบายใจ เริ่มนิ่งเริ่มหยุดหลายคนรู้สึกเหมือนกับเสียใจเจ็บปวดจนตัวเองหยุดพักจนตัวเองแบบเฮ้ยเข้าใจแล้วออกมาอยู่กับตัวเองแล้ว กลับมีจดหมายจากคนรักเนี่ยส่งมาเต็มไปหมดเลยว่าขอโทษนะอยากจะพูดคุยนะพยายามติดต่อคุณนะแต่เวลาคุณรักและพยายามติดต่อเขาเนี่ยเขากลับนิ่งเฉยเมินเฉยกับคุณไปครับ ฉะนั้นพลังงานของไพ่สี่ดาบหมายความว่าใครก็ตามที่มีปัญหาเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยพยายามอ่านเรื่องราวพยายามส่งข้อความพยายามพูดคุยกันให้มากๆพยายามเคลียร์ปัญหากันให้มันจบไม่ใช่พอคุณอยู่ได้แล้วชาวราศีเมถุนอยู่ได้แล้วเนี่ย เพิ่งจะกลับมาขอโทษขอคืนดีเพิ่งจะกลับมาเข้าใจความรักความรู้สึกของกันและกันสี่ดาบครับมันสายเกินไปมันพอแล้ว กลับมารักตัวเองแล้วเราอย่าหันกลับไปอีก สำหรับงานของชาวราศีเมถุนหลายท่านถ้าเกิดใครก็ตามที่มีปัญหาหรือโสดอยู่ช่วงนี้มีชีวิตที่สุขสบายช่วงนี้คุณจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีครับและไพ่สี่ดาบหมายความว่าใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยคนรักก็จะกลับมาแก้ไขกลับมาขอคืนดีกลับมาให้ขอการให้อภัยอยู่ที่คุณจะให้อภัยเขาสักครั้งไหมเพราะทุกอย่างที่ผ่านมาด้วยกันเนี่ย เห็นไหม Queen of Pentacles เข้ามา มันเดินทางมาด้วยกันมันเหมือนกับหยิบยื่นดอกไม้หยิบยื่นความรักสร้างสิ่งดีมาด้วยกันเห็นไหมครับผู้ชายผู้หญิงเดินจับมือกันเดินบอกรักกันนะครับเดินทางมาด้วยกันสร้างความรักความจริงใจมาด้วยกันตั้งมากมาย อยู่กินอยู่ใช้ทำทุกอย่างมาด้วยกันสร้างอนาคตมาด้วยกัน ทำให้พระราชาขอโทษครับทำให้ราชีถือเหรียญหรือว่า Queen of Pentacles ใบนี้ บอกชาวราศีเมถุนเลยท่านเลยว่าคุณจะพบเจอความรักที่มีคุณค่าสำหรับคุณสำหรับคนโสดหรือคนตัดสินใจที่จะไม่กลับไปเนี่ย คุณจะพบเจอสิ่งดีๆที่ มันเหมาะสมคู่แท้รักแท้ในชีวิตการช่วยเหลือดูแลความรักของคุณจริงๆการรักและดูแลซึ่งกันและกันจริงๆเป็นคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆไม่ใช่คบเพียงผ่านไม่ใช่คบเพียงเพื่อฝากไว้ทิ้งไว้กลางทางนะครับหรือคบแค่ชั่วครั้งชั่วคราวคนรักเราจะรักเราไปตลอดชีวิตจะเป็นคู่เราไปตลอดทั้งชีวิตไม่ใช่ว่าวันสองวันหรือแค่ชั่วคราวนะครับฉะนั้นพลังงานเหล่านี้หมายความว่าใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเนี่ย ช่วงนี้มีคนรักที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีการสร้างอนาคตจริงๆเนื้อคู่คู่ชีวิตมากขึ้นนะครับพบเจอสิ่งเหล่านั้นหรือใครก็ตามที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้มีโอกาสออกเดททำกิจกรรมดีร่วมกับคนรักทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าปรับความเข้าใจกันได้ทำกิจกรรมดีๆได้พูดคุยได้มาได้รักกันมากขึ้นได้มีการวางแผนเดินทางสร้างครอบครัวนะครับขึ้นบ้านใหม่ทำสิ่งดีในชีวิตมากขึ้นส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องความรักคือการกลับมาขอคืนดีกลับมาขอความรักคืนเพราะว่าคุณเคยรักกันมาก่อน Queen of Pentacles เคยร่วมเดินทางของความรักเคยเริ่มเดินทางด้วยความรักความจริงใจนะครับเคยเดินทำทุกอย่างมาด้วยกันเคยสร้างทุกอย่างมาด้วยกัน มันเลยทำให้ความรักของคุณสองคนเนี่ยมันยังคงแน่นแฟ้นมันยังคงรู้สึกมันยังคงมั่นคงต่อกันและกันอยู่แม้ว่าจะทะเลาะกันไปแม้ว่าจะไม่เข้าใจกันไปก็ตาม เส้นพลังงานไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ Five of Wands ห้าไม้เท้านะครับเป็นไพ่ของการที่การเตือนสติ ฉันใครก็ตามที่เพิ่งมีปัญหาคนรักหรือกำลังทะเลาะกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เจ็ดดาบกับห้าไม้เท้าการไม่เข้าใจกันการนอกใจหรือโกหกหักหลังทรยศเนี่ย ห้าไม้เท้ากับเจ็ดดาบหรือ Seven of Swords ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนนะท่านว่าอาจจะมีการเตือนสติหรือบอกเขาหรือพูดกับเขาดีๆว่าเฮ้ยคุณจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยมีเรื่องราวดีนะคุณจำได้หรือเปล่าว่าเราต้องมีการพูดคุยกันนะกลับมาคืนใจกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาแก้ปัญหาซะนะ กลับมา คืนดีเลือกกันได้แล้วนะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีเมถุนหลายท่านหมายความว่าใครก็ตามที่เลิกราหรือมีปัญหาคนรักไปเนี่ยคนรักเขาอาจจะมองว่าคุณไม่มีค่าอาจจะมองว่าคุณเป็นของตายแต่พอคุณเริ่มยื่นคำขาดกับเขาไปและเตือนสติเขาไปแล้วเนี่ย ถ้ามันคือความรักความจริงใจมันคือความเข้าใจและมันกลับให้อภัยกันได้เนี่ย ก็ให้ได้นะก็กลับไปได้นะแต่ถ้าเกิดรู้สึกเหมือนกับบอกเขาไปแล้วแต่เขานิ่งเฉยแต่เขาเย็นชาแต่เขาเหมือนกับไม่รับฟังเราเนี่ย เจ็ดดาบใบนี้หมายความว่าแสดงว่าอันนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ความรักแท้มันไม่ใช่ครอบครัวมันไม่ใช่ความรักที่อบอุ่นหรือความจริงใจที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันครับ ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นมากับชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นไพ่ของการแนะนำแล้วก็ทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนี้หรืออนาคตวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดถึงขอโทษครับวันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ ไพ่ใบนี้ครับ King of Wands จะดูเหมือนกับเวลาเขาเนี่ยอาจจะเดือดร้อนแล้วเขาเหมือนกับโกรธคุณอยู่ช่วงนี้เหมือนเขาไม่พอใจคุณที่คุณอยู่ได้ปกติหรือคุณอยู่แบบมีความสุข นะครับเขาก็เลยมีการโกรธไม่พอใจคุณเหมือนกับเนี่ยเจ็บไปด้วยเปลวไฟโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทหรือว่ารู้สึกเหมือนกับพอเจ็บพอเสียใจบ้างอ่ะเขาก็รู้สึกเลยว่าเขาไม่ควรจะทำแบบนั้นกับคุณครับ ก็เลยแปลว่ามีไพ่ของพลังงานของ Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญครับคุณเหนื่อยก็จริงนะตอนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกับ สูญเสียทุกอย่างไปแต่สุดท้ายคุณได้รับการเยียวยาด้วยการที่ชดใช้ชดเชยเป็นไพ่ คนที่เขาทำร้ายคุณไป ทำไม่ดีกับคุณไปจะมีการกลับมามองหาคุณจะมีการกลับมาชดใช้ชดเชยจะมีการตับตามคุณเนี่ยกลับไปหาเขาอาจจะเป็นการที่เขากลับมาหาคุณด้วยการที่ต้องการสิ่งดีๆของคุณคืนกลับมาขอผลประโยชน์กลับมาขอเงินทองกลับมาขอความช่วยเหลือ กลับมา เพราะสิ่งดีๆมันหายไปอ่ะก็เลยมีการกลับมาต้องการสิ่งเหล่านั้นให้คุณเนี่ยทำให้เขารักเขาช่วยเหลือเขาเรื่องผลประโยชน์เรื่องภายนอกเรื่องหัวใจเรื่องความรักเรื่องการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตก็มีเช่นกันครับฉะนั้นชาวราศีเมถุนถ้าเกิดคุณเหนื่อยแล้วเจ็บแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกับถ้าเกิดเขากลับมาเพราะผลประโยชน์หรือรู้สึกว่าตัวเองจะต้องกลับไปเจ็บหรือเจออะไรแบบนี้อีก ปล่อยวางได้ปล่อยจุดได้หยุดตัดได้ตัดถ้าเดินออกมาไกลแล้ว ไม่ต้องกลับไปเจ็บไม่ต้องกลับไปทุกข์แล้วนะไพ่ใบนี้แนะนำแบบนั้นครับ ฉะนั้นพลังของไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือของไพ่ Ten of Pentacles หรือไพ่สิบเหรียญขึ้นมาครับ ทำนายดวงชะตาบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเลยว่าวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ย คือมีโอกาสพบเจอความรักความอบอุ่นแสงสว่างในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องเด่นเรื่องการเงิน สี่เหรียญ The Sun แล้วก็เก้าเหรียญนะครับแล้วก็สิบเหรียญขึ้นมา โดดเด่นเรื่องการเงินหมายความว่ามีโอกาสได้พบเจอเงินทองโชคลาภความร่ำรวยใครที่ตั้งมั่นตั้งใจทำกิจการหรือว่าวางแผนการเงินไว้ยังไง การเงินช่วงนี้จะได้รับการเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคนรักจากคนรอบข้างจากพลังงานดีๆจากคนรอบตัวส่วนการธุรกิจของคุณเนี่ยมีไพ่สิบเหรียญเข้ามาหมายความว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมองหาอะไรหรือคิดตั้งใจทำอะไรจะสำเร็จและร่ำรวย ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องเรื่องนี้เป็นพิเศษคือการได้รับเงินรับทรัพย์บริโภคทรัพย์ดวงเศรษฐีดวงมหาโชคมีโอกาสได้รับความสุขความร่ำรวยการเงินนะครับรวยๆเฮงๆไหลมาเทมาทำนายให้แบบนี้นะครับมาดูไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนาคมดีกว่านะครับว่าแนะนำว่าไงบ้างไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Fairy หรือว่า Word ครับ คุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เป็นคนดีอ่ะ ฉะนั้นหมายความว่าคำพูดหรือคำสัญญาที่มีต่อการไปถ้าเกิดเราคิดอยากจะพูดหรืออยากจะบอกอะไรสักใครสักคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการส่งคลิปนี้ไปบอกเขาหรือว่าพูดกับเขาเองก็ได้ว่า เราพูดแล้วนะเราเตือนแล้วนะเราบอกแล้วนะก่อนที่เขาเนี่ยจะไม่ได้ยินกันอีกตอนที่เราจะไม่ได้พูดกันอีกก่อนที่จะเหมือนกับหมดคำพูดหมดทุกอย่างแล้ว ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าสิ่งที่คุณมีมันคือ fairy มันคือพลังงานที่มีความสุขความสมหวังนะครับจงอยู่กับคนที่เขารับฟังคำคุณจงอยู่กับคนที่เขาพูดกับคุณแล้วเขาบอกรักคุณไม่ใช่อยู่คนที่เขาบอกเกลียดคุณไหมครับไม่เคยบอกรักเลย ไม่ควรอยู่คนที่เขาเกลียดเราหรือเขาทำร้ายเราแต่ควรจะอยู่คนที่เขาบอกว่ารักเรา ฉันเสียเกิดคุณบอกว่ารักใคร คุณก็ควรจะเชื่อในสิ่งเหล่านั้นแต่เกิดคุณบอกรักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่รักคุณเนี่ยเก็บคำพูดเก็บความรักเก็บสิ่งที่มันสวยงามเนี่ยไปอยู่กับสิ่งที่เหมาะสมไปอยู่กับสิ่งที่มันดีๆดีกว่ามีคนที่เขาอยากจะรักษาดูแลคุณมีคุณในชีวิตอยู่เคียงข้างคุณเช่นกันครับ ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ